เปิดบ้านคนดังเชื้อสายผู้ดีเก่า เคยอาศัยอยู่ในวังมาก่อน บางคนได้บ้านเป็นมรดกอันล้ำค่าตกทอดจากรุ่นสู่รุ่น ตกแต่งงดงามสไตล์โบราณ พร้อมกับบรรยากาศแสนน่าอยู่ จะมีบ้านของใครบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับ อันดับที่ หก หม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุล หรือที่รู้จักกันดีก็คือเชฟป้อม ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าเชฟป้อมจะเคยอยู่วังตั้งแต่เด็กๆ เรียนรู้การทำอาหารแบบชาววัง ต้นตระกูลสืบเชื้อมาจากรัชกาลที่สี่ และวังประจำตระกูลที่เคยอยู่ก็คือวังเทวเวศ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างจริงๆครับ ซึ่งปัจจุบันนั้นวังเทวเวศอยู่ในเขตธนาคารแห่งประเทศไทย แต่ว่าหม่อมป้อมก็เลือกที่จะอยู่คอนโดใจกลางเมือง ที่ตกแต่งสไตล์เรียบๆไม่หวือหวา เน้นแต่งโซนครัวมากกว่าครับ อันดับที่ห้า เป๋าวริศนายแบบสุดฮอตพระญาติราชวงศ์ไทย ที่มีคฤหาสน์กลางบึง มุมนั่งเล่นเพียบ หรูหราสุดๆ ภายในนั้นตกแต่งด้วยของมีมูลค่าแบบนับไม่ถ้วน เฟอร์นิเจอร์อลังการ ตกแต่งแบบสไตล์อังกฤษผู้ดี แถมยังมีห้องน้ำ outdoor อีกด้วยครับ ทั้งอาบทั้งชมวิวได้ในเวลาเดียวกัน เวอร์วังจริงๆบ้านนี้สระบัวกลางน้ำก็ใหญ่จนสามารถเอาเรือไปพายได้ ยอมใจกันเลยครับ บ้านของคุณเป๋าเนี่ย อันดับที่สี่ ฮิวโก้จุลจักร ดาราเชื้อเจ้าที่มีวังเป็นของตัวเอง ก็คือวังจักรพงศ์ครับ หรือว่าจักรพงศ์วิลล่านั่นเองครับ เป็นบ้านไทยโบราณที่กว้างขวางมากๆ บรรยากาศร่มรื่นติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา วิวหลักล้าน มีโซนดินเนอร์และโซนวิลล่าให้คนได้เข้ามาผ่อนคลายแบบกรุบๆครับ แต่ก็ยังมีส่วน private ที่ตกแต่งสไตล์จีน มีสระน้ำกว้างขวาง รวมไปถึงบ้านพักที่ฮิวโก้ภรรยาและคุณแม่ได้พักผ่อนแบบชิลๆอีกด้วยครับ อันดับที่สาม คลาวเดียจักรพันธ์ นักแสดงสวยออร่าพุ่งอย่างคลอเดีย ที่รับบทเชื้อเจ้ามานับไม่ถ้วนครับ ในชีวิตเธอนั้นก็มีเชื้อเจ้าติดตัวมาด้วย ถึงจะไม่ได้ใช้ชีวิตในวัง แต่ก็มีบ้านที่หรูหราไม่แพ้วังเลยทีเดียวครับ อย่าเรียกว่าบ้านเลยดีกว่า เรียกคฤหาสน์ก็ย่อมได้ เพราะว่าใหญ่โตจริงๆครับ เป็นบ้านในฝันของหลายๆคนเลยก็ว่าได้ ตกแต่งแนวร่วมสมัย มีมุมสวยๆเก๋ๆเพียบ อันดับที่สอง จิ๊บวสุ ทายาทอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข ที่มีบ้านหรูใจกลางเมืองกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท บนเนื้อที่ หก ไร่ครับ บ้านนั้นแบ่งเป็นโซนๆครับ มีสวนนั่งเล่น โรงจอดรถ ศาลาริมน้ำ แถมยังมีโกดังที่สะสมรถคลาสสิกในตำนาน ภายในบ้านก็ตกแต่งแบบเรียบๆครับ สไตล์วินเทจ ดูภายนอกนั้นไม่รู้นะครับว่านี่อยู่ใจกลางเมือง เพราะเหมือนหลุดเข้าไปอยู่เขาใหญ่ ต้นไม้เยอะสุด ร่มรื่นสุด บรรยากาศดีไม่แพ้เขาใหญ่เลยจริงๆครับ อันดับที่หนึ่ง หม่อมหลวงสราลี คุณน้ำผึ้งนั้นเป็นลูกคนเล็กของหม่อมราชวงศ์อดุลกิจ ซึ่งบ้านที่อยู่เป็นบ้านที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ได้พระราชทาน บอกเลยว่าใหญ่โตสุดๆครับ มีทั้งหมด สาม ชั้น สีขาวทั้งหลัง สวยมากๆ ดูแล้วเหมือนกับได้ย้อนไปสมัยก่อน เพราะว่าดูคลาสสิกและสะอาดตาเหมือนในละครย้อนยุค